ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนาคราชแบรนด์ Official นะคะ วันนี้เราก็มาซื้อของไหว้นะคะ พรุ่งนี้จะรำถวายปู่สุวรรณนาคราชนะคะแม่ย่าคำกองแก้วนาคินีนะคะ ที่วัดศรีวิไลค่ะ เลือกส้มโอสวยๆ
ทองดีครับตัวนี้
ของพี่นาค่ะนะคะ ทองดีฉันชื่อวันทองดีอ่ะ ชื่อนามสกุลทองดี สวัสดีค่ะนะคะ แล้วก็องุ่นค่ะสวยมากเลยนะคะ เห็นไหม อันนี้มีกระดาษห่อไหมคะ
นี่ครับเดินห่อครับ
เอาห่อกระดาษด้วย
ครับ
สวัสดีค่ะทุกท่าน แก้วมังกรต้องเข้าไปซื้อที่ตลาด อันนี้ไม่สวย นะคะ ได้กล้วยก็จะเข้าไปซื้อกล้วยที่ตลาดด้วยค่ะ
ครับผม
เราต้องเอาสวยๆนะคะ การไหว้อะไรก็ตามเราต้องเราเอาเอาสวยๆนะคะ สำหรับน้องเคซี่นะคะ ต้องสวยๆต้องเลิศๆนะคะ อันนี้สาลี่นะคะ สาลี่นะคะ สาลี่สาลี่นะคะ แอปอันนี้ทับทิมเออทับทิมก็ได้ วันนี้ได้ทับทิมด้วยเลิศ ได้ทับทิมด้วยค่ะ ต้องเอาทับทิมด้วยนะคะ ทับทิมเลิศนะคะ แอปเปิลนะคะ เราต้องไหว้เลิศๆยั่วๆนะคะ นี่นะคะ สำหรับของที่เราไหว้นะคะ ก็จะเป็นนี่แหละค่ะส้มโอสับปะรด ทับทิมทับเทิมมันนี่นะคะเลิศๆนะคะ ส้มก็จะเอาลูกเขียวๆนะคะ
ครับผม
เราต้องเลือกเอาค่ะ เลือกเอามีร้านประจำที่นี่ก็ซื้อที่นี่ให้เสร็จๆไปเลยค่ะ เลือกเอาสวยๆใส่ถุงเลยค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ค่ะ ต้องเลือกต้องเลือกค่ะ ไม่อยากไปหลายหม่องจ้า เราเลือกเสร็จแล้วก็เสร็จนะคะพ่อค้า มีทับทิม มีทับทิมสามลูกนะคะ มีทับทิม มีส้มโอนะคะ ส้มโอสวยไหมนี่ลูกนี้นะ ลูกสีเขียวๆไม่มีเนาะ อันนี้ก็ได้ส้มโอ อันนี้ อ่า สับปะรด มะพร้าว องุ่น สาลี่ กล้วยหอมเราต้องไปหาซื้อ ไม่มีกล้วยหอมนะคะ เอฟ ซี นะฮะกล้วยหอม อืม แล้วเราจะเดินไปดูข้างในดอกไม้ โอ้ มันจะแซ่บแต่น้ำยา จ้านะคะ สวัสดีแม่ปุ้ยรอกินข้าวอยู่ ตลาดอำเภอบ้านม่วงค่ะ ถ้าเอาไว้พรุ่งนี้ แช่ตู้เย็นไม่ได้ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ พรุ่งนี้วันพระ วันนี้วันพระนะคะ เมือง เมืองน้ำยาขนมเส้นนะ
สิบบาทจ้า
น้ำยาขนมสอกขนมเส้นเป็นจะแซ่บ
ค่ะโลนึงเลย
เป็นจะแซ่บเป็นจะแซ่บจ้า อันนี้เป็นขายถุงเท่าใด
ถุงจักบาทใหญ่
เก้าบาท
จ้ะ
เอาสามบอก
จะเอาสามถุงกับตา หยิบเอาหยิบเอาบ่ถามราคา
อืม แม่นอยู่
เก้าสิบค่ะ
อันนี้สามอันค่ะ
เป็นห้าสิบค่ะ นักใจแต่ต้นมัน วัดสิบ่อยู่ไหม
เอาอันนี้ให้หน่อยค่ะ อันนี้ขายยังไงคะ
ยี่สิบบาทจ้า
เอายี่สิบค่ะ
ยี่สิบเหรอคะ
ค่ะ อันนี้เขาเรียกอะไรคะ
ผัดหมี่ค่ะ
ผลไม้เท่าไหร่คะ จ้า มะแพงจ้ะ เอามาเลยค่ะ ยังยังไม่ครบค่ะผลไม้ ซื้อแล้วค่ะ จ้า ซื้อแน่ ซื้อดอกไม้แน่จ้า อันนี้ดอกมะลิเอาไปใส่เลย ไม่เป็นไรค่ะหนูจะไปใส่รถ อ่า เอามาใส่รถเลยค่ะ ผลไม้เราก็ยังไม่ครบนะคะ บ่จะไปเติมยางร่มรถ ร้านเช็คร่มรถอยู่ไสฮะ
เอ้ยข้างในครับผมฝากปตทเข้าไปครับผม เอ้ยกับสันติสุขนี่ครับผมมองที่แยก
ร้านซ่อม
ร้านตรงตรงข้ามไปธนาคารออมสินนะครับผม
แป๊บหนึ่งเด้อหาหาหาหม้องว่างมันสิบ่ซ้ำติอ้าย
บริษัททำครับผมมาทำครับ
องุ่นเนาะมันสิซ้ำ
ร้านสันติสุข
อาจ้าไว้ในนี่
ครับ อันนี้เอางุ่นด้วยนะก็ได้
องุ่นมันต้องไว้
ครับที่นี่กันหมดแล้ว
หรือสิเอาไว้ในเบาะเอาไว้ในเบาะเอาเอาไว้ข้างในลืมลืมเอาไว้ข้างในเบิดเลยอ้ายยกมา
ครับผม ไป
เบาะมันเป็นเบาะโอเค
ร้านสันติสุขครับ
ขอบคุณค่ะ เอาเงินไปค่ะ ยังไม่ครบเราได้กี่อย่างเราไม่ทราบนะ
เดี๋ยวทอนตังค์ให้
ค่ะ เราทำแบบเบาๆค่ะหนึ่ง สองสาม หนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ดแปดเอาบ่เอาส้มติมักส้มแม่อ้าย มักส้มแม่ มักส้มแม่น่ะแม่ส้มแม่เลือกไว้แล้ว พ่อค้าก็บ่อยากขายของ พ่อค้าลืมหนึ่ง สองสามสี่ ห้า หกเจ็ด หรือ จ้า
โนโนโอ้โทษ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 
มัดไหม
เกือบตัวนี้ผมอะไร
จ้าบ่ได้ทอนแม่นบ่
ครับบริทอนพอดีครับผมมาครับ
โอเค จ้าแปดนาทีแล้วนะคะบ๊ายบาย